สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC ของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค FC ของคุณย่ากลับมาแล้ว jo2 Official และสนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์ยางรัดผมบิลินดา นุ่ม สีหวาน ไม่ล้างผม สนใจติดต่อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องคะ เมื่อหลานน้อยเจ็บคอ แล้วก็หลานประกาศว่าเป็นนำย่ารับงานหลาย แต่ถ้าเป็นผู้ใดเป็นเจ้าของผู้เฮ็ด ถ้ามีคนมาจ้างแล้วมันสิเกิดความภาคภูมิใจ กะสิน้ำขึ้นให้รีบตัก กะสิเป็นสไตล์นี้ เมื่อมีงานมา แต่ด้วยความที่น้องจะต้องวิ่ง บางเทื่อไปวงลำซิ่ง ช่วงหัวค่ำหรือช่วงเช้า หรือไม่ก็ไปรถแห่ ก็เลยให้อีหล่าน้อยเดี๋ยวต้องมาขึ้นวงใหญ่นำ ทำให้เด็กน้อยใช้เสียงหลาย แล้วก็ด้วยความเป็นเด็ก ถ้าไม่เจ็บจริงๆ อีหล่าก็สิบ่ล้มหมอนนอนเสื่อ อันนี้คือสไตล์ความแข็งแกร่งของอีหล่าน้อยอยู่แล้วล่ะ อีหล่าน้อยก็เลยออกประกาศว่าอีหล่าเสียงบ่ดีนี่เป็นนำย่านั่นล่ะ รับงานหลาย รับงานลำซิ่งหลาย ทั้งกลางเว็นกลางคืน อันนี้อีหล่ามีคลิปให้เบิ่งอยู่นะคะ ตามหาคลิปได้เลยตามที่ต่างๆ บัดทีนี้ย่าลาวก็เลย อาจสิเป็นความคิดของหนูนี่ละ ซั่น ย่าลาวก็เลยประกาศกลางเวทีเลยว่าต่อไปนี้ จะไม่ได้รับ จะสิบ่รับงานหลายให้อีหล่า สิให้อีหล่าขึ้นแต่วงใหญ่ วงหลักของอีหล่า อีหล่าดีใจแฮงค่ะพี่น้อง เป็นภาพที่น่ารัก ถึงสิเจ็บ สิเป็นปานใด เลือดนักสู้ ลูกสาวนกพงศกร หลานยายนุ หลานย่านุ ก็ต้องสู้ เมื่องานมันมา <coughs> เมื่อก่อนตั้งแต่สมัยที่น้องยังบ่ทันมีชื่อเสียง น้องก็อยากขึ้นเวทีนั้นเวทีนี้ สั่วสิได้ขึ้นก็ยาก อันนั้นอีหล่าก็ต้องคิดย้อนขึ้นไปว่าเราต้องการเป็นแบบนี้ อันนี้สมปรารถนาแล้ว แต่ว่ามันก็หลายโพด <coughs> ตามความคิดของอีหล่าก็สิหลายโพด แต่แม่ๆ เห็นความแกร่งของหนู ความสู้ของอีหล่า แม่ๆ ย่าๆ หลายๆ คนก็เป็นห่วงสุขภาพ แต่ก็ภูมิใจในความที่เป็นหนูมาถึงได้ขนาดนี้ หนูมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะพ่อจ๋ากับย่านุเป็นคนส่งเสริม เป็นคนวางแผน เป็นคนวางนโยบายว่าสิโปรโมทอีหล่าในระดับใด นี่แหละเหตุผลที่ย่านุบ่อยากให้ไป ไปต่อรองไปนู่นนี่นั่น เรื่องที่บอกว่าต้องชนะโหวตนู่นนี่นั่น ถ้างานเยอะขนาดนี้อีหล่าน้อยก็แทบสิบ่ไหวแล้วค่ะ นี่คือผลทดสอบ นี่คือตัวอย่างการทดสอบว่าน้องต้องดังขึ้นไปในระดับใด มันจั่งสิเหมาะสมกับวัยของอีหล่า 12 ขวบ ถ้าสิไปดังระดับนั้นระดับจั่งผู้ใหญ่ดัง รับงานแล่นหน้าแล่นหลังนู่นนี่นั่น ไม่ไหว อันนี้ขนาดไปร้องบนเวทีก็บ่ได้ให้ร้องหลายหลายเพลงนะ เดี๋ยวนี้น้องร้องประมาณสองสามเพลงนี่แหละ แต่ด้วยความวิ่งไปวิ่งมา ด้วยความเป็นเด็กแหละค่ะพี่น้องคะ ไปเจออากาศนู่นนี่นั่นเนี่ย ไปเจอความไปฝุ่นไปนู่นนี่ ก็เฮ็ดให้อีหล่าบ่สำบาย เสียงหาย ตอนนี้น่าสิดีขึ้นแล้ว เห็นหม่ามี้บอกว่าไปฉีดหยูกฉีดยาอะไรเรียบร้อยแล้ว มันมีภาพที่ คุณย่ามีภาพที่ขอมาจากช่องหนูแหววสิรินันท์นะคะ ว่ายืนยันว่าน้องก็ดีขึ้นแล้ว ค่อยๆดีขึ้น รักษาตัวเองแล้ว ดูแลตัวเองแล้ว ดื่มน้ำอุ่น พักผ่อนแล้ว กินยาโน่นนี่นั่น พี่น้องคะ เพิ่นก็ดูแล ดูแลเท่าที่เรามองเห็น แม่นลูกเฮาก็คือกัน เฮาก็สิคำคิงก่อน สิพาไปหาหมอบ่ ถึงลูกเราอยู่บ้านก็คือกัน บ่แม่นเป็นปุ๊บหอบไปหาหมอปั๊บ เฮาก็ต้องประมวลอาการของลูกว่าเป็นหลายบ่ กินยามื้อสองมื้อ ถ้าไม่หายก็พาไปหาหมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ปกครอง ผู้เพิ่นดูแลอยู่ เพิ่นอยู่นำกัน เพิ่นรู้อาการกันดี เพิ่นเช็คกันตลอด คนนี้ไม่พาไป คนนี้ก็จะแนะนำ คนนี้ก็จะพาไป คืออีหล่าอยู่หลายหม่อง ไหนจะไปอยู่กับหม่ามี้ ไหนจะไปขึ้นรถกับย่าแตง ไหนจะไปกับย่านุ น้องอยู่หลายหลายหม่อง อย่าลืม บางวันเห็นรถคันนั้น บางวันอยู่คันนี้ แล้วการที่สิเห็นน้องปุ๊บ พาไปหาหมอปั๊บ มันก็บ่แม่นวิสัยของไทบ้านจั่งเฮา ก็สิบ่ได้อนามัยคักปานนั้นว่าเป็นปุ๊บหอบหาหมอปั๊บ มันก็บ่แม่น เพิ่นก็สิเบิ่งอาการซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอฟซีก็ใจเย็นๆ เพิ่นดูแลของเพิ่นดีอยู่แล้ว อย่าลืมว่าอ๊ะอายคือลูกเพิ่น หลานเพิ่น แล้วก็เป็นผู้พาเพิ่นได้รับงานหาเงินหาทอง เพิ่นบ่ปล่อยให้น้องอ๊ะอายเป็นหยังไปแน่นอน แต่จะดูไปตามระดับขั้นตอนตามความเหมาะสม อันนี้ก็ไทเฮาก็ใจเย็นๆนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
งดรับงานรถแห่ให้หลานแล้วล่ะครับ ต่อไปก็สิเสียงคือสิดี อุ้ย
แม่นหยังล่ะลูก
แม่นหยังล่ะบัดนี้
ดีใจ
เดี๋ยว
งดรับงานรถแห่ให้หลานแล้วล่ะครับ ต่อไปก็สิเสียงคือสิดี อุ้ย
แม่นหยังล่ะลูก
แม่นหยังล่ะบัดนี้
ดีใจ
เดี๋ยว
สาวแล้วมารอบก่อนตัวเล็กๆเอง
เออ ยืดขึ้น ยืดขึ้นบึดเดียว
บ่ยืดจังได๋
เจ๊อุ้มเอาบ่นี่
พ่อ มันไม่ยืดเลยนะ มันเตี้ยขอดหลอดอยู่อย่างเงี้ย
เสียงคือเก่าแล้ว
มันเป็นส้นสูงมันกับ 37
ตะกี้ล่ะสูงส่ำตุ๊กตาตัวสีน้ำตาล
ยืด ยืดขึ้นไวแฮง
แม่น
เจ็บคอไหม
สูง เป็นคนสูงนะ เนี่ยเป็นคน
หนูได้ฉีดยา
ว่าไอ
ได้ฉีดดาก
มึงเป็นหมอดูถึงมาดูลูกกู
ไม่ได้ถ่ายหนูได้ไหม ปีพันปีเพิ่งจะเคยเห็นพี่แบบว่า
เป็นไงบ้างคนน้อย เป็นไงบ้างลูก
ฉีดยาแล้วค่ะ
ฉีดยาแล้ว
กับพ่อออส
ตอนนี้อาการ 100% ตอนนี้อยู่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ 50
50 แล้ว แต่ก็ยังมีเสียง
เมิบ
เสียงเมิบๆอยู่ เอ็นดูความใจสู้ของเด็กน้อย
ตอนนี้หนาวก็เลย
นี่หนาว โอ้ มีถุงน้ำร้อนส่วนตัวด้วย อยากจะพูดอะไรกับแม่มาร์คช่างแต่งหน้าของเราวันนี้บ้าง
แม่ยิ้มหน่อย
ยิ้มให้ลูกดูหน่อยสิ
ยิ้มทำไม ไม่มีเรื่องให้ยิ้ม ตา
อันนี้คือหน้าที่น้องอ๊ะอายจะต้องเห็นทุกวันในตอนแต่งหน้า
มีเรื่องให้ยิ้ม
บางครั้งหนักกว่านี้
อะไรนะลูก
บางครั้งหนักกว่านี้
บางครั้งหนักกว่านี้ บางครั้งเป็นไง
นี่ธรรมดา